กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ ได้ริเริ่มโครงการสัมมนาวิชาการนานาชาติขึ้นเป็นครั้งแรกในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นับจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา สี่ ปี ทางโครงการได้จัดการสัมมนารวมแล้ว ยี่สิบสี่ เวที เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวคิด แนวปฏิบัติ ประสบการณ์ และนวัตกรรมที่น่าสนใจ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นระยะที่ สี่ ของโครงการกสศ ได้ปรับทิศทางการจัดสัมมนาโดยขยายเนื้อหาสาระให้มีความหลากหลายและทันสถานการณ์ยิ่งขึ้น และมุ่งพัฒนาขีดความสามารถของผู้ปฏิบัติงานของกสศ และภาคีเครือข่าย เป็นการเปิดโลกทัศน์ให้ทันกับพลวัตในระดับสากล ภายใต้กรอบการทำงานใหม่นี้ โครงการสัมมนาวิชาการนานาชาติระยะที่ สี่ ได้นำเสนอหัวข้อที่หลากหลายยิ่งขึ้น แต่ยังคงยึดโยงกับภารกิจหลักของกสศ นั่นคือการสร้างโอกาสทางการศึกษาและการมีงานทำให้กับกลุ่มเด็กและเยาวชนด้อยโอกาส เริ่มจากสัมมนาเรื่องปฏิบัติการต้านบูลลี่ แนะนำ Kiva Anti-Bullying Program ที่ประสบความสำเร็จในการป้องกันและบรรเทาปัญหาการกลั่นแกล้งในรูปแบบต่างๆ จากประเทศฟินแลนด์ พัฒนาการอันน่าทึ่งของ Large Language Model และ Generative เอ ไอ ที่นำไปสู่การเปิดตัว ChatGPT ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ทำให้เกิดการถกเถียงถึงประโยชน์และโทษของการใช้ เอ ไอ อย่างกว้างขวาง สัมมนาเรื่อง เอ ไอ มิติใหม่แห่งการเรียนรู้ โดยผู้อำนวยการก่อตั้งมหาตมะคานธี Institute of Education for Peace and Sustainable Development จึงเป็นหัวข้อที่ทันเหตุการณ์และได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง เนื่องจากการเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน และควรดำเนินไปตลอดทุกช่วงวัย การพัฒนาเมืองให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีชุมชนเป็นตัวขับเคลื่อนจึงเป็นกระแสที่เกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก การสัมมนาในหัวข้อ คนสร้างเมือง เมืองสร้างคน นำเสนอตัวอย่างการขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้ของเมืองดาเมียตาประเทศอียิปต์ และเมืองวินแฮม ประเทศออสเตรเลีย ที่ได้รับรางวัล UNESCO Learning Cities Awards รวมทั้งนำเสนอเรื่องราวการทำงานขององค์กรส่วนท้องถิ่นและเอกชนในประเทศไทย ที่กำลังเร่งพัฒนาไปสู่เมืองแห่งการเรียนรู้อย่างแข็งขัน เทคโนโลยี disruption การแข่งขันทางเศรษฐกิจ วิกฤตสิ่งแวดล้อม และอื่นๆ ส่งผลให้การพัฒนาทักษะของเยาวชนวัยแรงงานมีความสำคัญเร่งด่วน หัวข้อสัมมนา โอกาสเปิดชีวิตเปลี่ยนจากการพัฒนาทักษะอาชีพสู่การมีงานทำ โซลูชันครบวงจรเพื่อเยาวชนด้อยโอกาสโดย Reach เป็นตัวอย่างของการฝึกอบรม ด้านเทคนิคและการอาชีวศึกษาของประเทศเวียดนาม เพื่อนบ้านอาเซียนที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง การเพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการของรัฐแก่ประชาชนกลุ่มต่างๆให้ทั่วถึง เท่าเทียม และตรงความต้องการ ต้องอาศัยเทคโนโลยีดิจิทัล อาทิ Big Data เป็นหัวใจสำคัญ สัมมนาในหัวข้อ Digital Family Card แพลตฟอร์มอัจฉริยะเพื่อการเข้าถึงสวัสดิการสังคมของประเทศคาซัคสถาน นำเสนอเครื่องมือ e-Government Mobile Application ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากในการลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการแบบต่างๆ โดยมีประชากรร้อยละ เก้าสิบ สามารถเข้าถึงร้อยละ เก้าสิบสอง ของสวัสดิการที่รัฐจัดให้แบบ One Stop Service เด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่กสศเริ่มเข้าไปทำงานด้วย โดยการสนับสนุนภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษารูปแบบพิเศษ เพื่อให้น้องๆที่ก้าวพลาดสามารถเรียนต่อหรือฝึกอบรมวิชาชีพในระหว่างการคุมขัง และป้องกันการกระทำผิดซ้ำหลังพ้นโทษ วิทยากรจาก Prison Fellowship International ได้มาถ่ายทอดเรื่องราวการจัดโปรแกรมการเรียนรู้สำหรับผู้ต้องขัง และทำงานกับครอบครัวและชุมชน ในการสัมมนาหัวข้อ ห้องเรียนเปลี่ยนชีวิต การศึกษาทางเลือกเพื่อเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา การสัมมนาทั้ง หก เวทีข้างต้น ยังได้เชิญผู้บริหารโครงการ ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จากภาคีเครือข่ายของกสศมาบอกเล่าถึงการทำงานในบริบทของประเทศไทยอีกด้วยนอกจากจะช่วยเพิ่มมิติให้หัวข้อการสัมมนา ยังเป็นโอกาสในการเผยแพร่โครงการหรือนวัตกรรมส่งเสริมความเสมอภาคทางการศึกษาที่มีศักยภาพของไทยอีกด้วย โครงการสัมมนาวิชาการนานาชาติระยะที่ สี่ ยังได้เริ่มนำล่ามภาษามือเข้ามาอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางการได้ยิน เป็นการเพิ่มโอกาสการเรียนรู้อย่างเท่าเทียม และขยายฐานกลุ่มเป้าหมายให้กว้างขึ้นด้วย ผู้เข้าร่วมสัมมนาตลอดโครงการมีจำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยห้าสิบห้า คน เพิ่มขึ้นจากโครงการระยะที่ สาม สามร้อยยี่สิบสาม คน หรือคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง จำนวนเฉลี่ยของผู้เข้าร่วมแต่ละครั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน สูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ หนึ่งร้อย คน โดยผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่มาจากสถาบันการศึกษาต่างๆ รวมถึงภาครัฐ ภาคประชาสังคม และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ในอนาคต โครงการสัมมนาวิชาการนานาชาติมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสาระและบทบาทของการเป็นเวทีเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติและการขับเคลื่อนเชิงนโยบาย สนับสนุนการทำงานของภาคีเครือข่าย และขยายกลุ่มเป้าหมายให้กว้างขึ้น และยังมีแผนที่จะจัดการสัมมนาแบบออนไซต์ในสถานที่จริง หรือแบบไฮบริดสลับกับแบบออนไลน์ เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์และตรึงความสนใจของผู้เข้าร่วมให้มากขึ้นทางทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนและการติดตามอย่างเหนียวแน่นจากทุกท่านต่อไป